นี่คือ MGS5 อี วี รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก MG ที่จัดเต็มทั้งดีไซน์และเทคโนโลยี ด้วยมอเตอร์ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ดีไซน์สปอร์ตสุดๆ ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ Diamond Beam มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ล้อแม็กอลลอยสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว มาพร้อมยาง Bridgestone ขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าห้า ค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังพร้อมระบบมัลติฟังก์ชัน และหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว กล้องรอบคันแบบ สาม มิติชัดมาก มาดูกันค่ะ คันนี้ให้เบาะหนังด้วยนะคะ มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายมาก คันนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ หลังคา panoramic sunroof พร้อมเปิดรับทุกมุมมอง ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ ดีไซน์สปอร์ตสุดๆ ลูกค้ากำลังมองหารถไฟฟ้าสไตล์ SUV แนะนำ เอส ไฟว์ คันนี้เลยค่ะ ราคาจับต้องได้ เปิดตัวเริ่มต้นราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ยพิเศษนาน สี่ ปีไปเลยค่ะ มาพร้อม Lifetime Warranty รับประกันแบตให้ตลอดอายุการใช้งานไม่จำกัดระยะทางนะคะ และ Warranty ตัวรถให้อีก ห้า ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถ MGS5 อี วี คันนี้ ติดต่ออีฟได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หรือ inbox เพจมาก็ได้นะคะ